สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ สำหรับผมแล้วนะฮะก็ มะขามเยอะ ที่สร้างไปสร้างมาก็มะขามเยอะที่สุดแล้ว นะด้วยความที่อยากศึกษาให้เข้าใจ ว่ามะขามเนี่ยมันธรรมชาติของเขาเป็นอย่างไร สร้างแล้วตายเยอะครับผมสร้างต่อ ซื้อต่อมาแพงๆด้วยนะครับตายหมดเลย นะครับวิธีการมะขามผมก็มีวิธีแก้ของผมโดยการ ถ้าได้มะขามมาสมมติว่าเราห่อตุ้ม มาอย่าเพิ่งไปแกะตุ้ม นะถ้าเราไปซื้อมานะครับวิธีการก็คือให้ทางสวนนะเขาเลี้ยงให้รอดก่อนขุดขึ้นมาแล้วเลี้ยงให้รอดแล้วเราค่อยไปรับ นะครับ มันจะมีโอกาสรอดสูงพอมาถึงเราเนี่ยอย่าเพิ่งไปแตะ ไม่ปลูกคือปลูกการปลูกคือไม่ต้องปลูกนะเอามาผมก็จะมาวางไว้ นะครับผมจะมาวางหลังจากนั้น นะก็รดน้ำเข้าไปนะครับบางทีก็ดินก็ออกจากรากมั่งเหลือแต่รากเปลือยรากก็ยังไม่ตาย แล้วก็จะมาจำกัดลงในกระถางนะครับ ลงในกระถางบีบกระถางแต่แรกเลยถ้าต้องการที่เลี้ยงให้โต ก็จะต้องมาขยายกระมังเอากระมังใส่แล้วก็เอากระถางลงไป ในกระมังอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อว่าวันหนึ่งนะครับ นะรากเขาหยั่งลงไปกิน เราต้องการยกออกจากกระถางใหญ่แล้วก็ตัดมันก็ไม่ตายเพราะว่ารากอยู่ในกระมังมันมีในกระมังเล็กในกระถางเล็กนะครับนะอันนี้คือคุยกันก่อน นะครับท่านที่ คอมเมนต์มาว่าเลี้ยงแล้วตายนะครับ ทีนี้ผมข้อควรระวังนะอีกอย่างหนึ่ง นะเวลาท่านไปสร้างไม้ บอนไซมะขามนะ ผมบอกเลยว่าปัญหาของผมก็คือการเข้าลวดแล้วลืมไม้พอไม้มีเยอะเราไปดูไม่ทั่วถึงเนี่ย พออมลวดมะขามจะบวมเลย เพราะนั้นก็แก้ได้โดยการ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือมันบวมใช่ไหมถ้าไม้ลำเล็กเราเอาลวดไปรัดเลยทิ้งไว้เลยให้มันบวมพอมันบวมแล้วเราคลายลวดออกนะมันก็ยังบวมไม่หยุดนะ อย่างกิ่งเนี้ยเนี่ยท่านมองเห็นนะ มันแหมมันเล่นโตซะ นะพอเจอลวดบวมเลยครับ เดี๋ยวผมจะต้องตัดเลี้ยงใหม่ นะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่าครับ ต้นนี้เป็นมะขามใบแคระนะครับเสียบเสียบเสียบปังปัง นะหลังจากนั้นนะ เดี๋ยวผมขอไล่ออกนิดหนึ่งนะ เพราะต้องเข้าลวดอยู่ นะครับ เดี๋ยวต้องมาเข้าลวดใหม่บางจุดนะ เนี่ยบางจุด โอเค กิ่งนี้ นะท่านดูตรงนี้นะครับ กิ่งนี้ผมเดินมาเลยซับหลังนะซับหลังขึ้นซับหลัง ซับหลังคือตัวนี้ปรากฏว่าลวดรัดบวมครับ ผมบิดตาไว้แล้วนะท่านจะเห็น เนี่ยบิดตาให้แยกออกสองข้างไว้ก่อน นะมันอาจจะไม่ได้ตำแหน่งเป๊ะๆแต่ว่ามันบิดออกก่อน เดี๋ยวผมตัดก่อนบวม โอ้โห ไม่ดีนะครับ ผมเรียนท่านเลย อย่าเผลอครับอย่าเผลอ ของผมเผลอครับ พอเผลอแล้วเป็นเรื่องเลยครับเนี่ย ก็ต้องเลี้ยงใหม่ครับ ต้องเลี้ยงใหม่ ที่ผมบิดไว้แล้วนะครับ จะดึงเมน ซับย่อย ของซับหลังนะครับ ผลปรากฏว่าบวมพอบวมแล้วผมไม่เอาครับ พอบวมตัวนี้บวมมันจะโตคำว่าบวมคือมันจะโตกว่า กิ่งเมนตัวนี้ เนี่ยครับเมนตัวนี้ พอซับหลังมันบวมกว่าใหญ่กว่ามันก็ไม่สวย นะครับน่าเกลียดนะฮะ ยังไงเราก็สร้างไม้จบไม่จบเป็นอีกเรื่องนะแต่ข้อสำคัญเราต้องสร้าง นะเอาตามใจเรา ที่เราพอใจที่จะสร้างจบเมื่อไหร่ก็ว่ากัน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังนะพอดี มุมกล้องไม่ได้ ทำคนเดียว ขยับบ่อยไม่ได้ครับ
เอาละครับเนื่องจากไมค์ไม่ค่อยดังผมจะมาสรุปอย่างนี้กันแล้วกันเมื่อกี้นี้ผมได้เข้าลวด นะครับผมตัดปังกิ่งหนึ่งนะครับผมตัด ซับหลังเนื่องจากซับหลังมันบวม พอเข้าลวดไว้เนี่ยเราเข้าลวดนะ เราเข้าลวดแล้วลืมเนี่ยมันจะบวมครับพอรัดแล้วมันตอบสนองดีคือมะขาม นะผมก็เลยตัดเพื่อที่จะเลี้ยงใหม่เนี่ยเลี้ยงซับหลังใหม่ นะครับให้มันเรียว อย่างเงี้ย ซับหลังยกขึ้นนะครับเมน กดลงซับยกตัดปัง ดึงเมนอันนี้ผมเดินเส้นเลย เอาอย่างนี้เลยไหม ไม่น่าจะเอาหรอกครับผมดูแล้วน่าจะปังนี่เพราะว่า มันจะโตมันจะต้องเรียวอะนะครับนะสร้างกิ่ง นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นกิ่งสองผมก็มาเขียงนี่ นะมาเขียงนี่ ตัดทดอะปังนี่เขียงนี่ตัดทดนี่ปัง แล้วก็ยอด มาทางนี้เป็นซับหลังนะครับมาเมน เนี่ยปลายนะเมนปลาย อันนี้ขึ้นซับหลังนะครับผมอธิบายทุกท่านได้ดูก่อนนะครับ นะแล้วก็ดึงเมนลงก็จะมาเขียงปังนี่ก็จะดึงซับหน้าซับหลัง จริงๆแล้วนะถ้าต้องการ1 2แล้วก็ปลายเลยก็ได้นะครับถ้าเราต้องการฟอร์มเล็กนะ แต่ถ้าต้องการให้ยาวไปเลยอย่าง ของเวียดนามบางทีผมดูเขาทำก็น่าสนใจ นะครับเขาก็ให้จังหวะช่องว่างมันยาวอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมให้ยาวนะเนี่ย เพื่อที่จะดึงให้มันแปลกๆใหม่ๆบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ขึ้น หลังนะครับท่านดูทางนี้มองเห็นนะ เนี่ยผมขึ้นหลังมาเนี่ยก็ดึงซับหลัง โทษทีดึงกิ่งหลังมานะให้เฉียงมาทางกิ่งหนึ่ง เนี่ยดึงกิ่งหลังไปทางนี้นะครับให้เฉียงไปทางกิ่งหนึ่ง แล้วเอ็นยอดไปเหมือนกันเอ็นยอดไป แล้วจะมาเขียงปังนี่ครับดึงสี่หน้า สี่หน้าของผมนี่จะไปทางกิ่งหนึ่ง แล้วก็ตั้งยอดขึ้นมาเขียงปังดึงห้ามาเฉียงมาทางนี้ทางกิ่งสอง ตั้งยอดขึ้นไปเขียงปังดึงกิ่งหกมาทางหลังนะครับแล้วก็ตั้งยอดประมาณนี้นะครับ ก็สร้างไม้ไปด้วยกันนะฮะสวยนะครับต้นนี้สร้างฐานมันเหมือนไขว้อะ เหมือนไขว้ขานะครับ นะต้นนี้ไม่ธรรมดาสวยอยู่นะฮะผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะเป็นงานที่ฝึกซ้อม ด้วยมะขามใบแคระ นะครับพอจบมาสวยแน่นอนครับต้นนี้ นะสัดส่วนอะไรค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังถ้าไม่ได้ก็เขียงใหม่นะครับนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านได้ชม ผมก็ได้ทำงานแก้ไขงานสร้างงานไปด้วยกัน นะครับบางจุดก็ต้องแก้ไขบางจุดก็ดำเนินต่อไปนะการสร้างไม้ก็แบบนี้ จะเสียเวลาไหมเสีย นะใช้เวลาไหมใช้งานบอนไซใช้เวลาทั้งนั้นเลยครับ แต่ข้อสำคัญเราชอบที่จะสร้างงานไหมเราชอบต้นไม้ไหมถ้าชอบแบบนี้เราก็อยู่กับเขาได้ มันก็จะเป็นเครื่องอยู่สำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับที่สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ และเป็นเครื่องอยู่ของสวนะฮะอย่างพวกผมเนี่ยนะครับ นะทำให้วันเวลาในบั้นปลายของชีวิตมีคุณค่านะครับ เมียจะบ่นบ้างก็ต้องปล่อยให้เมียบ่นนะฮะหลายท่านบ่นมาบอก คอมเมนต์มาว่า ผมไม่บ่นหรอกครับแต่เมียที่บ้านนะบ่น <laughs> ทนฟังหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่กันยาวมาถึงขนาดนี้แล้วไม่ธรรมดา นะครับนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาอธิบายในช่วงท้าย เพราะว่าในช่วงกลางๆนั้นไม่ดังนะครับ เราย้อนไม่ได้ <laughs> นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ